เคยไหม โพสต์รูปสวยหรูใน IG แต่ข้างหลังคือบัตรเครดิตเต็มเพียบ บวกหนี้ท่วมตัว ระวัง7พฤติกรรมนี้จะถล่มชีวิตการเงินคุณแบบไม่รู้ตัว ยินดีต้อนรับสู่ Inspired Voices เสียงที่ปลุกหัวใจให้ตื่นรู้เรื่องเงิน ชีวิต และศรัทธาในแสงทางของอิสลาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเจออยู่นะคะ คือแรงกดดันจากโซเชียลมีเดียที่ทำให้เราแบบอยากดูดี อยากมีชีวิตหรูๆอะค่ะ
ครับ
แม้ว่ากระเป๋าตังค์อาจจะสวนทางก็ตาม เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งคู่มือการเงิน บทวิเคราะห์พฤติกรรมยุคนี้ แล้วก็มีมุมมองตามหลักศาสนาอิสลามด้วยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินนะ
ค่ะ
คือมีงานวิจัยบางชิ้นเขาชี้ว่า การพยายามแสดงความร่ำรวย หรือที่บางทีเรียกว่า affluenza เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกไม่มั่นคงข้างใน
อ๋อเหรอคะ
หรือบางทีก็อาจจะโยงไปถึงพฤติกรรมที่มันผิดหลักจริยธรรมนิด ๆ ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันเสี่ยงๆ แล้วเราพอจะมีทางออกกันยังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูพฤติกรรมเสี่ยงที่ว่ากันนะคะ ข้อมูลชี้ว่ามีหลายอย่างที่เห็นบ่อยๆ เลย อย่างแรกเลยคือการใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ไม่จำเป็นจริงๆอะค่ะ
ครับ พวกของฟุ่มเฟือย
พร้อมกัน แม้จะ0%นะคะ แต่รวมๆกันแล้วมันก็หนักเอาเรื่องเหมือนกัน
ใช่ครับ 0%หลาย ๆ อย่างนี่รวมกันก็เยอะได้
เรื่องนี้มันสะท้อนการใช้จ่ายเพื่อความอยากมากกว่าความจำเป็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ลามไปเรื่องอื่น ๆ ด้วยนะ เช่น บางคนนี่ถึงกับกู้ยืมเพื่อไปเที่ยวหรู ๆ เลยนะ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ หรือซื้อรถที่มันอาจจะเกินกำลังผ่อนไปหน่อย เพียงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ทางสังคมให้ดูดี อันนี้ก็น่าคิดนะครับว่า นี่คือรวยจริง หรือแค่สร้างภาพที่อาจจะพาไปสู่ปัญหาหนี้ระยะยาวได้
จริงค่ะ โดยเฉพาะข้อหลังๆ ที่น่ากังวลคือการปล่อยให้ภาพชีวิตคนอื่นในโซเชียลมีเดียมากำหนดการใช้จ่ายของเราเอง
ครับการเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะ เกิดการเปรียบเทียบแล้วก็ใช้เงินเกินตัวตามไป ทีนี้พอมามองในมุมของหลักคำสอนทางศาสนาอิสลามบ้าง มีมุมมองต่อพฤติกรรมเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ปัญหานี้มานานแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคือการห้ามริบาหรือดอกเบี้ย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันชี้ให้เห็นถึงอันตรายของการเป็นหนี้ที่มันงอกเงยไม่จบไม่สิ้น อย่างที่เราเห็นชัดๆ จากหนี้บัตรเครดิตเลยครับ มันก็สอดคล้องกับคำสอนในอัลกุรอานที่เตือนเรื่องนี้ไว้ชัดเจน
นั่นแปลว่าการจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตก็เข้าข่ายสิ่งที่ควรเลี่ยงตามหลักนี้เลยสิคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีหลักการเรื่องอิสรอฟคือการฟุ่มเฟือย
อิสรอฟ
ครับ และตับเซดคือการสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเกินขอบเขตความพอดี คือหลักการพวกนี้ไม่ได้ห้ามให้มีความสุขหรือใช้จ่ายนะครับ แต่เน้นที่ความสมดุล ความพอประมาณ
อืม เข้าใจค่ะ
มันก็เลยเหมือนเป็นการตั้งคำถามโดยตรงกับการซื้อของตามเทรนด์หรือการปาร์ตี้บ่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ดูสถานะการเงิน หรือว่ามีเงินออมฉุกเฉินพอหรือยังอะไรแบบนี้ครับ
การเน้นความพอประมาณนี่น่าจะช่วยลดแรงกดดันจากการเปรียบเทียบในโซเชียลได้เยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะถ้าเราเชื่อมโยงกับอีกหลักการที่สำคัญมากคือกอนาอะ
เกาะนะอะ
ครับ คือความพอเพียง ความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ท่านนบีมุฮัมมัดเคยกล่าวไว้ในความหมายว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ทรัพย์สินภายนอก
อ๋อค่ะ
แนวคิดนี้เหมือนเป็นกรอบป้องกันชั้นดีเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราต้านทานแรงกดดันจากข้างนอกได้ แล้วก็ไม่ตกหลุมพรางหนี้สินที่ไม่จำเป็น หรือที่เรียกว่าหนี้เสีย ซึ่งมันต่างจากหนี้ดีนะครับ ที่อิสลามก็อนุญาต เช่นหนี้เพื่อการศึกษา หรือการลงทุนที่จำเป็นจริง
พอเข้าใจหลักคิดเบื้องหลังแล้ว มันก็เห็นทางสว่างขึ้นนะคะ แล้วถ้าจะเอาไปปรับใช้จริง มีแนวทางปฏิบัติง่าย ๆ อะไรบ้างคะที่พอจะเริ่มทำได้เลย
ๆ ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีก็มีข้อแนะนำดีๆ หลายอย่างเลย อย่างเช่นการเรื่องวางแผนงบประมาณ อาจจะลองใช้กฎง่ายๆ อย่าง 50 30 20
อ๋อครับ 50 30 20
ใช่ค่ะ แบ่งรายรับ 50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 30%สำหรับสิ่งที่อยากได้ แล้วก็อีก 20%สำหรับการออมและลงทุนค่ะ
การวางแผนนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเงินตัวเองชัดขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงการตั้งเป้าสร้างเงินออมฉุกเฉินให้ได้อย่างน้อยสัก 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นเผื่อฉุกเฉินจริง ๆ เนาะ
ครับสำคัญมาก
อีกเทคนิคที่น่าสนใจคือใช้กฎ 24 ชั่วโมงก่อนซื้อของแพงๆ
อ๋อ รอวันหนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ ลองรอสักวัน ถ้ายังรู้สึกว่าจำเป็น แล้วก็ยังอยากได้อยู่จริง ๆ ค่อยตัดสินใจซื้อ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็หมั่นถามตัวเองก่อนซื้อเสมอว่าจำเป็นไหม หรือแค่อยากได้ มันคุ้มกับเวลาที่เราต้องทำงานแลกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับแก่นแท้ที่ว่า ความสุข ความมั่นคงที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับวัตถุหรือภาพลักษณ์ภายนอกเสมอไปหรอกครับ
ค่ะ
แต่มันเกิดจากความมั่นคงทางการเงินจากข้างใน ความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ซึ่งก็คือเป้าหมายหลักที่คำสอนของอิสลาม ต้องการส่งเสริมให้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้คนนั่นเองครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่าในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าแล้วก็แรงกดดันมากมาย การมีสติในการใช้จ่าย การหลีกเลี่ยงกับดักหนี้เพื่อสร้างภาพ แล้วก็หันมาสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงจากภายในเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ
ของการมีชีวิตทางการเงินที่ดีแล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืน
ถูกต้องครับ ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ผมอยากฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า
ค่ะ
นิยามความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิตของคุณคืออะไร อะไรคือสิ่งที่มีค่าจริง ๆ นอกเหนือไปจากตัวเลขในบัญชี หรือภาพสวย ๆ ที่เห็นผ่านหน้าจอโซเชียลมีเดีย
อืม น่าคิดมากค่ะ
บางทีคำตอบที่เราค้นพบ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่มันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มั่นคง แล้วก็มีความหมายในแบบฉบับของเราเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ